สวัสดีครับพี่น้อง มานะครับ สวัสดีครับ กินข้าว กันครับผม วันนี้เป็นต้มยำหัวปลากระพงนะครับ เผ็ดแซ่บๆเลยครับผมใส่พริกเยอะๆครับกินข้าวกันนะครับมาครับมา มาครับนี่หัวปลากระพง ต้มยำหัวปลากระพงใส่หอมแดงใส่พริก สดแล้วก็พริกป่นด้วยนะครับผม แล้วก็โรยด้วยใบโหระพา มาครับมากินข้าวกันจ้า รสชาติใช้ได้อร่อยดีครับ อร่อยเลยครับ เปื่อยกระดูกเปื่อยหัวมันมากเลยครับผมหัวปลากระพง อร่อยมากแซ่บมาก รสชาติของหัวปลากระพง texture มันก็จะคล้ายๆหัวปลาเก๋านะครับ น่าจะคล้ายกัน ยิ่งต้มยำน้ำข้นยิ่งอร่อยครับผมว่า แต่ก็ สู้หัวปลาแซลมอนไม่ได้ครับหัวปลาแซลมอนอร่อยกว่า ผมว่า โอเคครับผม แต่ก็อร่อยกันครับหัวปลา ได้ครับผมเอาไว้ EP หน้า ผมจะกินอะไรผมจะลงต่อไปให้ดูนะครับผม ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมจากช่อง โอ๊ตอะไรก็ได้ชาแนลนะครับผมสวัสดีครับ